ดีค่ะติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ รอรถจนบ่ายสองโมงนะคะ รอตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะเพิ่งมานะคะ ไอ้ แยกฟางเด้อ
นะ
แยกแยกกองฟาง
แยกไว้ใส่ละบัด
เพราะว่า
ไปทางพุ่น
เออ เพราะว่าคอยให้ของข่อยนะฟัง
ลมมันไปจังไหน
จังว่าจะว่าดูล่ะจะจะเกณฑ์มึงดูล่ะ
ใจนั่น ของมันนี่ต้นเครื่องของลมหมดละ เครื่องของอันนี้
รถแม่บ่
เออจะเก็บไว้จะให้ปุ๋ยนะไว้จะให้ปุ๋ย
เออให้เราอวยรถเลยนั่นเราสิไปยังไดนะเราก็สิเบิ่งทางล่มนำ
นี่ละ ฮะคือถอยดาเขานี้บ่านี่ ตรงหน้าเขาเดี๋ยวผมบอกว่า หาหมอมันมันเอาข้อเครื่อง จะเก็บไว้ให้ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยนะ ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยใส่ต้นเงาต้นเงาไม้ฮะน่ะ เดี๋ยวแล้วก็แอบเอง
รอตั้งแต่เก้าโมงเช้า ยันบ่ายสองโมงนะคะรถมารถก็คิวเยอะค่ะคิวเยอะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาได้อยู่บ่ว่างเครื่องเอาเขานี่มันว่า มันมาบ่ลงเลยนะเอาไปยังที่
ผู้ช่วยมาแล้วนะคะผู้ช่วย
เอาไปใส่มุ้งน่ะนี่ได้แต่มันจะเอาขึ้นรถง่าย เออมันจะขนง่าย ย่างจะขนไปใส่ต้นไม้อะนะใส่มันเป็นปุ๋ยปุ๋ย เออเก็บไว้ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยแล้วเครื่องมันน่ะ นั่นหลวงพ่อเมื่อไหร่มันไม่พอ ต้นไม้หน้าเวลา
แล้วก็เบิ้งแล้วก็เบิ้งต้นทางอยู่แม่นบ่แม่แรด เออแล้วยังหูจัก
น่าจะวิ่งไปแป๊บเดียวเนาะยังเข้ามาหมดทุกคนอยู่
จ้าจ้าใช่ตรงนั้นแหละ จ้า โห กลับเข้ามาปุ๊บจะพบอีก
มันบวิดหัวรถหน้าก็เลยสิทางไปหัน
แต่กี้มันก็มาโทรมาเนาะ เอามารอบแล้วอะ ให้ไปอีกอะ
อันซุปเปอร์ไซมาบอกยากว่าซุปเปอร์ไซ ที่เดียดว่าผู้ไส้
อืม
โอ้ยาก
มันอ้างว่ามันมีหำ
มันนี่หรอก
ว่าเนี่ย
ไม่ทำไมหรอก
เอออันนั้นมันติดขั้นแดนไปเด้อนะบ้าวเอ้ยอันเครื่องนั่นเพราะว่าจะเฮ็ดคุณใช้ต้นไม้
พระเจ้าหรือเปล่า
ย่าปลูกต้นไม้แล้วน่ะสิเอาอันกบเงามันไว้อะนะเอากบกบเงามันนั่นให้มันชุ่มมันเย็นให้มันงาม
ใส่ว่าหนักเลย
เพราะมันมันสิได้สีสถานอย่างหัวกัน
ใช้ในสิจับ มันจังคน
เอาซ้ำนี่ก็เฮ็ดไปได้
บ่
แล้วบ่าวจ้อยก็ขึ้นไปยัดเขายัดเขาอ่ะถ้าก็ขนฟอนมัน
เข้าท้ายแล้ว
มาดูค่ะคุณเอฟซี
บ้านนี้ผู้จับสอบด้วยกัน อันผู้จับสอบก็สองคนเนาะ
เข้าท้ายแล้ว
นั่งไหนอ่ะเดี๋ยวกับเจ้า
ไปจับเด้อไปนอนเบิ่ง
ไอ้
นอนอยู่ก็แล้ว
อ้างว่าเพิ่นอ้างเพิ่นอ้างว่าเพิ่นได้เป็นแม่
นอนอยู่ก็แล้ว
เออ อ้าวก็ธรรมดาน่ะ
ไม่ไงค่ะเอ้ยเพิ่นอ้างว่าได้เป็นแม่
หันลาสินอนเบิ่งเหรอ
อันมาขี้ไล่แท้แม่ลุงพลนี่ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
บ่
ไปจับสอบพุ่น
เขารถจ้างมาแล้ว
อ้าวบ่ดึง
จ้างมากกับพ่อพี่เฮ็ดตัวเนาะพังเขามาจ่ายเต็มได้
เด็กหน่อย เด็กหน่อยนี่วะ มาหาดมันวะแจ๊กเข้าไปทางไหนแล้ว
คนนี้จากตัว
อะไร
มันโดนตาโดนใจมอมพนังก็พอแห้งแล้ว
บอกว่าลงมากินข้าวเขาก็บ่มาเขาบ่อยาก
ผู้เต็มอกว่าจะมีเจ้าของแล้วมันลังเกียดสัมพันธ์ใจ
ว้ายผู้ใดเพิ่นเอาไก่เน่ามาใส่รถบ่
เอา
เป็นแฟนไปประสาน
คือวางสั้น
สี
นาง
โอ้พวกข้านี่เขาหยอก
สีของอันนี้ละสีใส่ผ้าแยงเอา
งอกเออเออ
ใส่ในรถเลยบ่อ้าย
หาคนงานหลายละคันนี้ไปแล้ว
บ่เขาเอาข้างเพิ่น
อ๋อ
ว่าไอ้จอยเจ้าไปหลีอยู่เจ๋ได
มาแต่หุ่นตัวโคก
เอาถามแน่คือว่าสิมาแต่เช้าพากันมา
โอ้ย
มาถาตั้งแต่หมอแพงมาถามบ่ได้อ้าย
หารออยู่นี่
เออ
เจ้าพัดไปใส่บ่นี่
เอิด
แม่เขาของลุงพลมันกลายมาหันพอดี
โอ้ ยน้องนุ่งรถว่าอ้าวว่าสั่นหมอแพงมาถามแล้วว่าเออมาแล้วเฮ้ยว่าสั่นเฮาสิโทรเอาคนมาแล้วว่าสั่น
ไปบอกเพื่อนแน่ว่าสนุก
โอ้ยข้อยก็เตรียมถ่าแต่หมอแพงมาหาพอได้อ้ายเอ้ย
พอดีพอดี
บ้านนี้แม่ก็มาว่าข่อยละแม่โทรหาละแม่ตั้งซั่นจังซี่ข่อยละโอ้ยเบอร์โทรหล่นเฮียอยู่เฮือนพุ่นข่อยว่า
เขางานแฮงไว้รุ่น
แล้วก็ แล้วก็จมอยู่แล้วข่อยก็เฮ็ดหยางเซ้ยหัวทวนลมไปแล้วเจ้าเออ
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดบ่ได้ยินเอา
เออ
ดีกว่าพักหา
วงแนวละเว้าหันเออ
โอ้ยมันคิวยาวในมื้อนี้ยังวะ
เออ
วัยรุ่นเขาว่าเขาบอกเฮ็ดบอกว่าป้า
มื้ออื่นอีก
บอกลูกบอกหลานมาขนซอย
เวลาเขาไม่น้อยห่วงนี่ใกล้เขาเอาหังเลยว่าเขาได้บอก
หมอแพงมาแล้วว่าโอ้ยคือจังอายบ่สิมาใกล้ๆแล้วโอ้ยข่อยจะโทรหาเขาไอ้ผังดอกว่าซั่นคุยอันกับเพิ่นไว้แล้วว่าซั่นเออบอกเพิ่นว่ารถมาก็สิโทรบอกว่า
ที่แรกก็ว่าสิ ว่าสิมาก่อนเที่ยงหั่นล่ะ
อ่า
มาหันพ่อแล้วมันไม่ฟ้ไปเอาดีทุกคนมาสิ
นาน
เอา
ก็เลยเป็นแบบนี้แม่นบ่อ้าย
เขาก็เอาตัวสะดอกมันกลายมาแล้ววะ
เออ หลายแบบเข้าเพิ่นอยู่หั่น
มาแล้วนั่น
เขาลอยกูสอบบ่
แต่พวกมา
โอ้
ว่าพระเฮ็ดนะเขามีเวลาเขา
ปีนหัวปะ
เข้าเป็นร้อยพุ่นเนาะ
อืม
ก็ของแม่นแล้ว
ได้ให้ยายแพงไปสีซอยถึงเมื่อยหลาย
อ๋อ
พวกคนก็พร้อมนะ ใกล้ๆนี้
บัดนี้อันหมอแพงมันแวะเฮือนบ่บัดนี้หรือว่าจั่งใด
เวลานี้ไหนบ่
เออเดี๋ยวก็มาน้ำกด
อ๋อ
วันแต่เบิดเดือนท่านว่าเด้แต่เดือนพฤศจิกาสิเบิดมันก็สิเบิดแล้วแม่เขาว่าเนาะ คนเฮาบ่สลาดแล้วใกล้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 เลย มันคือนี้ก็ซัก
ไอ้พัง มาพี่เจ้านั่น มามา มาโจมมันแน่แน่นี่มาโจมมันแน่แน่ อันเอาผ้าเอาผ้ายางง่ายๆนะมาให้ละพ่ออยู่ผ้ายางหน่อยหน่อยเลี้ยง ไอ้จ้อยบ่ผิด ซื้อแล้วก็ซื้อจ้อยไปห้องแล้วเสยเสยเปลี่ยนซื้อให้เราใหม่อยู่ พ่ออยู่ผ้ายางนะไอ้
พอพอ
พื้นใหญ่ก็มีนั่นในเทิงนั่น เอาผ้ายางพื้นใหญ่มากางนั่นน่ะไอ้ไอ้พังนั่นน่ะผ้ายางอยู่เทิงนั่นน่ะ
พื้นน้อยสองอันมาต่อกันก็ได้ ต้องเก็บไง ยาวมากของพื้นใหญ่
โหดไรยาวๆมันแหละเอ้ยมาแล้วมาแล้ว กำลังมา
ว่ามันบ่ยากเลยไผก็ดี มาบ่ยากมาบ่เด้อ
มาแล้วนะคะผู้ช่วยนะคะ ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
สายสายใช่ไหม
เอาบักลาลงมาแม่ลูกมันฮ้อนรถ
เด็กคนงานมาแล้วดิ มาแล้วหนึ่งชีวิตนะ
เอาลูก
บ่ลงไปวัดมาพอดวะ
ไม่นึกว่ามาอีกแล้วนะคนงาน
เออ ป้าเธอเฮาละห่างถ่าแต่ตัวบ่บอกคนเด้
โอ้ยรถติดลม ไปเอารถขึ้นกันจนสิตาย
นี่เด้เฮาสอบมันถามอ้ายเฮาเนี่ย
รถค่าดึงกันอีกนั่งถึงลืด
วันนั้นแม่ใหญ่นั่นมากก็มาใส่เฮาว่าสั่นไปน้าแม่โทรตามแม่ว่าซั่นเฮารอเบอร์โทรล้นอยู่เฮียนนะว่า
ล่ม
แล้วก็มาใส่เฮาเต็มๆเลยแม่ใหญ่นั่นเออ
กินข้าวแล้วก็มากันกินข้าวแล้วก็มา
เออนี่น่ะแม่ใหญ่นั่นล่ะนั่นน่ะแม่ใหญ่เสื้อ
บัดเดียนไปมันรถมันติดบาทนี่
รถอันมัน ทั้งติดลมทั้งรถบ่ติดบัน
มันเมื่อยใช่เนาะวะ
นาบ่าว
ลาก
เออนั่น
ตำมะฮุงตำมะฮุงบัดสองจานได้
เออแม่ใหญ่อันแขวแดงอันละเออเพิ่นถล่มทลายเฮาอยู่เฮาก็เลยย่างหนีอยู่เนี่ยเออ เฮาก็เลยมาถามความรู้สึกอ้ายไปอยู่ไสมาซะดอกว่านี่เด้เราก็เว้าแล้ว
มามื้อนี้บ่ต้องเกี่ยวของบ่บ่จะเกี่ยวเขาว่า
ขอบคุณคุณ เอฟซีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
บ่ต้องเกี่ยวต้องของเด้อบาดนี้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ